สวัสดีครับ พบกันพบกันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ อยู่ กับช่อง chay electronic ครับผมคลิปนี้ก็ เราจะมาดัดแปลง จะมา ดี ไอ วาย ครับ เป็นฝักบัวครับผมฝักบัว โดยเราใช้ท่อท่อ พี วี ซี ครับ หนึ่งทับสอง สี่หุ่นครับผม นี่ครับ เราทำได้ทำการ ทากาว ทาข้อต่อ ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ หรือว่าท่านใดต้องการเอาไปทำตามนะครับก็ ระยะความ ความยาว เรากะเอาเลยครับ แล้วแต่ความ ชอบเลยครับผม อันนี้ผมก็อยู่ ประมาณ ความยาวสามสิบเซนครับสามสิบเซน ความยาวสามสิบเซน เดี๋ยวเราจะทำการไปติดตั้ง ในห้องน้ำครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับก็ มี มีข้องอ หนึ่ง สองสามสี่ ข้องอสี่ แล้วก็มีสามทาง สามทางสามตัวหนึ่งสองสาม อันนี้ ข้องอสี่ตัวสามทาง สามตัว เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูครับ เจาะบริเวณนี้ ไม่ต้องห่างกันมากครับ เอาพอดี เจาะสองอันนี้ครับ เป็น ดี ไอ วาย ครับผม นี่ตัวนี้ แล้วแต่ความกว้างความยาวของห้องน้ำครับอันนี้ผมอยู่ประมาณ ความยาวจาก ตรงโค้ง เข้ามาตรงกลางครับ มีอยู่ประมาณแปดสิบเซน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับ ไว้ต่อ ต่อน้ำเข้าครับ ต้องเป็นเป็นเกลียวนอกครับเกลียวนอกแล้วก็ อันนี้เป็นทำเป็นต่อขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอันนี้เป็นเป็นก๊อกน้ำครับ เอาไว้ใส่ถัง ถังอยู่ ในด้านในในห้องน้ำครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูกัน เจาะมือเดียวครับถ่ายมือเดียว ทำการเจาะรูครับผม ทำการเจาะรูก่อน ประหยัดค่าใช้จ่ายครับผมประหยัด ลองดูครับใครสนใจก็ทำตามครับ ทำการเจาะรูครับผม นี่นะ ก็ไม่ต้องห่างมากครับผม ไม่ต้องห่างมาก นี่ครับ ใครที่ต้องการประหยัดงบแล้วผม เจาะมือเดียวครับถ่ายมือเดียว เพราะว่าไม่ได้ตั้งขากล้องไว้ นี่ครับ ผมทำการเจาะเรียบร้อยแล้วครับรู ก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่ต้อง ไม่ต้อง ห่างมากเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการติดตั้งนะครับผม นี่ครับเป็นก๊อกน้ำครับ นี่เราจะทำการถอดออกครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นตัวต่อ เกลียวเกลียวนอกครับผม หมุนเข้าไปเลย นี่ครับ หมุนให้สุดครับพี่น้อง หมุนให้สุด จะหมุนให้สุดเลย นี่ครับ ตึงมือนะครับ พอตึงมือพอครับ ทำการทากาว นี่ครับ ตัวนี้ไว้ต่อขึ้นครับ ต่อขึ้นวัดระยะ นี่เป็นก๊อกน้ำครับ ไว้เปิดใส่ถัง เดี๋ยวเราทำการทากาวกันครับผม นี่ครับ เราทำการจะทำเป็นวาล์วครับ วาล์วไว้ เปิดน้ำครับ นี่เราทำจะทำการใส่วาล์ว นี่ครับ ครับเราทำการทากาวติด เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นนะครับ ต่อขึ้นด้านบน นี่ครับเรา ทำการประกอบ เรียบร้อยครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะหาแคมมายึดครับยึดให้มันอยู่ครับ แคมสองตัว ยึดจับนะครับนี่เป็นวาล์วไว้เปิดน้ำ เวลาเราอาบน้ำครับ ตัวนี้เป็น ก๊อกไว้เปิดใส่ถังครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อกัน นี่ครับเราทำการติดตั้งเรียบร้อยครับผม ใส่ก๊อกน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวรอกาวกาวมันกาวมันแห้งครับ รอกาวแห้งครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวเราเราจะเทสน้ำ เดี๋ยวเราจะทำการเทสน้ำครับ สวยงามครับสวยงาม เราติดตามชมครับ จากที่กาวแห้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดน้ำ เพื่อไล่ ให้คราบกาวมันออกครับ ไล่คราบกาวมันออก โอ้เจ๋วเลยครับผม นี่ครับ ไม่เปิดแรงครับ เปิดพอดีครับผม เป็นฝักบัว ดี ไอ วาย ครับ ฝักบัว modify ใช้ท่อเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อในการรับชมคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ